จิตชัยนิคม กรรมาธิการที่ขอสงวนความเห็นร่วมกับท่านนิยม มีความเห็นตรงกัน แล้วก็ขอ แสดงเหตุผลเพิ่มเติม2ประการ ประการแรกความเป็นเจ้าของประเทศ ในการไปเป็นพระภิกษุสามเณรนักพรตหรือนักบวชเนี่ยความเป็นเจ้าของประเทศความรักประเทศชาติบ้านเมือง ในการที่จะ ดูแลทรัพยากรหรือสิ่งที่มันเจริญรุ่งเรืองเนี่ย แม้ว่าจะเป็นภิกษุสามเณรนักพรตหรือนักบวชก็ยังมีอยู่ ประการที่สองเนี่ยถ้าจะพิจารณาตามที่ท่านออกไปเป็นภิกษุสามเณรนักพรตหรือนักบวชเนี่ย ส่วนใหญ่ ในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นการไปบวชระยะเวลาสั้นส่วนบางองค์ก็ยาวก็ยิ่งมีสมาธิยิ่ง มีความเห็นกับบ้านกับเมืองในลักษณะที่เป็นกลางเป็นประโยชน์มากขึ้นเพราะนั้นในเรื่องการทำประชามติเนี่ยผมจึงมีความเห็นว่า มาตรา 20 เนี่ยวงเล็บ 1เนี่ยควรจะตัดออกทั้งหมดโดยให้ท่านเหล่านี้คือภิกษุสามเณรนักพรตหรือนักบวชมีสิทธิ์ในการแสดงประชามติด้วยขอบคุณครับ
ครับ